สวัสดีครับสวัสดีฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับพี่ๆท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างฮะดูแลรักษาสุขภาพกันหรือเปล่า สวัสดีกันด้วยครับสวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์กันเลยฮะ มาฟังเพลงม่วนๆกันครับท่านผู้ชมเสียงพิณเสียงพิณ สวัสดีวันศุกร์สุดสัปดาห์ฮะวันแห่งสีฟ้า กับวันที่21นะครับพฤษภาคม2564จ้ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านนะผ่านกันไปแล้วเมื่อวันพฤหัส ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นฮานอยกันด้วยครับ พลาดไปไม่ได้คือลาวพัฒนาครับผม เมื่อวานมาเต็มๆกันเลยจัดเต็มๆกันไหมเอ่ย วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเฮฮาบันเทิงเท่านั้น ให้ท่านผู้ชมวิเคราะห์เลขตามกันไปครับท่านผู้ชม พร้อมยังเอ่ยพร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยเร็ว <laughs> ขอเสียงหน่อยจ้ะฮิวฮิว เจอกันทุกวันครับท่านผู้ชม วันไหนไม่เจอก็อาจจะติดธุระ แต่ธุระไม่ค่อยมีอยู่แล้วฮะ มีแต่ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยแหละครับ โอเคฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผม มาเลยจะมาเลย พี่ๆบางท่านคงจะเต้นกันอยู่นะฮะ อย่าลืมเต้นเผื่อกันด้วยครับ ลุกขึ้นเต้นกันเลยจ้ะลุกขึ้นเต้นกันเลย มาครับมาดูผลฮานอยปกติกันก่อนครับ ผลออกอะไรเอ่ยครับ96780ฮานอยปกติครับผม ขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้า เดี๋ยวตบมือให้ก่อนครับ96780นะท่านผู้ชม96780นะครับ 96780จ้ะ ใครติดตามบ้างฮานอยปกติครับผม9อยู่นี่ฮะ6อยู่นี่ครับผม7อยู่นี่เลยจ้า เข้า3ตัวโตนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็มา76เน้นๆกันเลย เข้า8นะครับ เข้า0จ้ะ มา08เต็มๆกันเลยนะครับ ยินดีกันด้วยจะยินดีกันด้วย ชุดปกติไม่มาต้องก่อภัยกันด้วยนะครับ มาต่อกันเลยครับพี่ๆ เพื่อนๆนะ อาทุกท่านกันเลย รวมถึงคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ <laughs> ทุกท่านด้วยนะจ๊ะ79834ครับผม ให้อะไรเอ่ยมาวิ่งรูท8กับ9แล้วครับ มา89เต็มๆกันเลยจ้า มาต่อกันด้วยฮานอย VIP ครับผม78847จ้า มาวิ่งรูท4กันแล้วครับ วิ่ง8กันด้วยจ้าหลักร้อย มา47กันตรงๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ม้วนหลายม้วนหลาย อันสุดท้ายเป็นฮานอยพิเศษครับ70355ครับผม จากการวิเคราะห์หลุดนะฮะไม่เป็นไรเรามาสู้กันใหม่จ้า ชึบชึบ สนุกสนานกันไปเลยครับผม ฟังแล้วรู้สึกแบบสบายหูจริงๆอะครับ อย่าเคร่งเครียดกับชีวิตมากครับท่านผู้ชม ชีวิตนะฮะ ไม่ล้มก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆด้วยนะฮะ นะครับท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนลงทะเบียนกันด้วยนะครับท่านผู้ชม เราจะได้ทำงานกันอย่างสบายใจครับ มาครับมาเรามาดูฮานอยพิเศษกันก่อนเลยจ้า ฮานอยพิเศษครับผม ผมคิดว่า7ครับพี่ๆ76 78 75ครับ09 08 07ครับผม ต่อกันด้วย74แล้วปิดท้ายด้วย73นะครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ276 278ปิดท้ายด้วย275นะครับ หลักร้อยให้2ตัวเด็ดให้7จ้ะ มาต่อกันเลยจะมาต่อกันเลย ฮานอย VIP กันต่อนะครับท่านผู้ชม ฮานอย VIP วันนี้ฮะ ผมคิดว่า9แล้วก็0คิดเหมือนกันไหมครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเรามาดูกันเลยครับ92ฮะ90แล้วก็98นะครับ03 01 08จ้ะ ปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ยครับ91 95ครับผม3ตัวกันเลยนะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับพี่ๆทุกท่าน มารับชมลาวสตาร์กันต่อจะลาวสตาร์ ลาวสตาร์ออก15 45นะครับ วันนี้มาแล้วครับมาแล้ว0กับ1จ้า00 01 09ครับ11 12 19จ้า เรียงตามนี้เลยนะฮะ3ตัวครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบ มาชมฮานอยปกติกันเลยจ้ะ 21 พฤษภาคม 2564 ครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ฮะ ฮานอยชุดวิน5ตัวครับผม1 8 9 7 3จ้า ชุดแรกมาแล้วครับ18 19 17 13จ้า ต่อกันด้วยชุด2ครับ89 87 83นะฮะ ตามกันต่อด้วย9793ครับ ปิดท้ายด้วย73นะฮะ3ตัวจับกันเอาเองเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูอีกชุดหนึ่งครับเป็นชุดเม็ดเดียวฮะ ฮานอยเม็ดเดียวผมคิดว่า1ครับทุกท่าน ชุดแรก18 19 12จ้ะ ตามกันต่อ15 10 14ครับผม กันไว้2ตัวคือ86แล้วก็87ฮะ718ครับ719ปิดท้ายด้วย712ฮะ หลักร้อยให้7ตัวเด่นให้1ครับอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับพี่ๆทุกท่านฮะ นะครับการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับ สุขภาพร่างกายของเราสำคัญที่สุดครับ ไปไหนอย่าลืมสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะจ๊ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม บ๊ายบายครับ